สวัสดีค่ะ อากาศดีๆพาเฮ็ดหยังวะติ พาเข้าป่าค่ะพาเข้าป่าเห็ด คือเก่า มื้อนี้วันหยุด <laughs> เขาพาหมามาเดิน จะไปแวะกับสิเข้าป่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิได้บ่มื้อนี้เนาะ เจอเห็ด อยู่ในป่าหญ้าลีอยู่นี่ โอ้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  โอ้ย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  โอ้ย เอามันคืออันนั่นมัวมัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิพายางเบิง สาดไปตะพีเลย เห็นดอกหนึ่ง นี่จ้ะ เห็นดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง มีอีกบ่นอ บ่มีอีกเนาะใกล้ๆกัน เอา เห็นดอกนี่อยู่ข้างๆพี่น้องกำลังสิกลับ กำลังสิย่างกลับไปตา ดอกนี่ เมื่อกี้สองดอกเมื่อกี้ นี่ ดอกงามงาม ขาแข็งแข็ง นี่ ขาแข็ง เดี๋ยวเราไปใส่ตากัน กระตากุชชี่ สิให้เบิ่ง กุชชี่มานมาน เนี่ย คุณน่ะ มีแต่ดอกตุ้มๆด้วยจ้ะ ในกระตา ปาไปหากันต่อ โอ้ย ย่างผ่านเห็ด เมื่อกี้ย่างไปเอาสามดอกว่าเห็นสองดอกหน่อยนี่ กำลังเกิดกำลังป่ง ย่างผ่านเอาไปเลย ซ้ำนี่กำลังกินแสบ นี่ โอ้ย ดอกสะอ่อนคัก โอ้ย เจอเห็ดดอกนี่ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เนี่ยมึงเนี่ย ตั้งเห็ดอดโปดอยู่ โอ้ยบ่มีพี่มีน้องบ่ โอ้ยเนี่ย คุณน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย ไปจ้ะ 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 ย่างไปเรื่อยๆสิพ้อบ่ ย่างไปเรื่อยๆจะเจอไหม เห็ดอะไร โอ๊ย ใส่ละ นี่นี่ เจอดอกนี้ เจอดอกนี้ โอ้ย เจอดอกนี้ เดี๋ยวหาหมู่หาหมู่สิมีหมู่บ่ เอาเอาเอา เอา โอ้ย โอ้ย นางงามย่างผ่านกล่อง ไปหากันต่อ มีบ่ ส่องให้ไป ส่องให้เห็นไปนำกันว่า มีบ่ ว้าดพี่น้อง เบิ่ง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 พ้อดอกนี้พ้อดอกนี้ ป๊าด โอ้ยเฒ่าบ่น้อนี่ เห็นบ่ ป๊าดเป็นตาบ่เฒ่าดอก ดอกบักใหญ่เฮ็ดอุดปูดอยู่ พู้นน่ะ ปื๊ดดอกบักใหญ่เฮ็ดอุดปูดเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ เฒ่าบ่นอ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อุ้ยขายังแข็งอยู่เนาะจ้ะ ขาแข็งอยู่ โอ้ยนางงามบ้านทุ่ง ยังงามอยู่เด้อจ้ะยังงามอยู่พู้นน่ะ ขาแข็งอยู่งามอยู่ โอ้ยเกิดอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวเอาไปใส่ตะกร้ากันเลย เดี๋ยวเราไปหากันอีกหากันอีก โอ้ยอุ้ยมาพ้ออีกแล้ว สองดอก สามดอกอยู่ใกล้กันจ้ะ
Oi.
<laughs> โอ้ยฝรั่งทัก โอ้ยของพี่น้อง โอ้ยสองดอก ฝรั่งทัก นี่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  เอานี่เด้ อันนี้บ่แม่น ได้สามดอกเด้อจ้ะ เอ้ย สามดอก เบิ่งให้เบิ่งกุชชี่เบิ่งกุชชี่ เต็มอีกแล้วจ้าเต็มอีกแล้วกุชชี่เต็มอีกแล้วพี่น้อง ไปไปไปต่อ มาพี่กับมาพออีกแล้วนี่ดอกหนึ่งอุ้ยสองดอกสองดอก นี่หนึ่งดอก อยู่ใกล้ๆกันอีกนี่ดอกหนึ่ง สองดอกด้วยจ้ามือนี่สองดอก นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไปเลยสองดอกนี้ อุ้ย อย่างงาม คุณนะ สองดอกอย่างงาม โอ้ยหมาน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  นี่ย่างมาอีกก็มาพออีก นี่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  ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้กันอีกดอกหนึ่ง สองดอก ตรงนี้สองดอก พี่น้องจ๋าเห็นเห็ดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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  อุ้ยหลีคุ้มมุมอยู่ แน่ ดอกแข็งแข็ง คิดว่าอีกดอกหนึ่งมันอยู่นี่โอ้แม่นบ่ บ่แม่น ตาลาย บ่แม่นบ่แม่น เบิ่งเบิ่งคนพาหาเห็ด คนพาหาเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งตรงนี้เบิ่ง โอ้ย นี่นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้เฒ่าบ่นอ ต้องพิสูจน์ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วถอนไว้ให้เขาเกิดใหม่เนาะ ถอนไว้ให้เขาเกิดใหม่เดี๋ยวเขาไปเอาดอกที่เขาเห็นเมื่อกี้ เขามาเอาดอกที่เขาเห็นเมื่อกี้ นี่นี่ สายแล้วคนกำลังเริ่มมา เขาปั่นจักรยาน โอ้ยอยากอายคนปั่นจักรยาน เอามาใส่กระตากุชชี่เฮา เอามาใส่กระตากุชชี่เฮาพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ยเต็มตา บ่จากผากเต็มตาอาญะ ตอนนี้เขาย่างกลับมาเนาะ พี่ก็เห็นดอกหนึ่งซ่อนอยู่นี่ ซ่อนอยู่ในป่า อุ้ย เอาเอาเอา บักยางงามดอกแน่นๆ เซเมนซ่อนเนาะ ใส่ตากันเลยจ้ะ คุณ เขาได้เต็มตา พี่ก็มาเจอดอกหนึ่ง ยางผ่านไปแล้วได้สิยางกลับ เห็นบ่ มันก็ยังมาเจออีกเนาะ นี่ โอ้ย ดอกตาหัก มึงเด้อจ้ะ เขาสิย่างกลับไปโหลดกัน พี่ก็สิให้เบิ่งในตา ให้เบิ่งในตาคักๆ พี่ก็ได้หลายแล้วเด้อจ้ะนี่ พี่น้อง โอ้ พี่เจอเห็ด นี่จ้ะ โอ้แสงแม่ เอายางมาหาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้สิมีบ่ มีบ่มีบ่ อุ้ยอุ้ยพี่น้อง พี่เห็นแล้วดอกหนึ่ง อยู่ป่าหญ้าลี่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่มีผู้ใดเห็นบ่เดี๋ยวสิ กลับกล้องให้เบิ่ง นั่นนั่นนั่น นี่นี่จ้ะ นี่นี่นี่ นี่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  อุ้ยงามงาม ฟังทางนี้สิดอกใหญ่ขึ้น ดอกใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะ เนี่ย ขาแข็งแข็งอวบอวบโอ้ยเบิ่งเนี่ย ลี่อยู่ป่าหญ้า โอ้ยอย่างงามเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้องดอกนี่ลี่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ลางๆเลือนๆ นี่นี่ ลี่โตดโหมดอยู่ผู้เดียว เนี่ย ลบสายตา บ่มีหมู่บ่ฮึ หาหมู่บ่กันนะ บ่มีหมู่ พี่ว่าพี่เห็นเห็ดดอกหนึ่ง โอ้ย ย่างผ่านไปแล้ว อุ้ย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 สองดอกสองดอกพี่น้อง จะมันลี่เนาะเนี่ย ลี่ลี่ลี่ นะ สองดอก ถ้าบ่เบิ่งคักๆก็บ่เห็น สามดอกของตัวนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ไปเลย นี่ พุ่นดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง เอาเอาสิไล่ตาหน่อยเด้อ ฮัลโหล <laughs> โอ้ยฝรั่งย่างผ่าน นี่นี่ดอกหนึ่ง อืม มึงเนี่ย ย่างผ่านไปแล้วได้บ่เห็น โอ้ยดีดีคัก ดอกกำลังงาม สามดอก แสดงว่าบ่เห็นหลายอยู่ดอกเนาะแล้วแต่ตาใดตาดี พี่น้อง มันย่างผ่านอีหลี เห็นเมื่อกี้สามดอก ย่างลงไปเอา นี่จุ่มนี่ เมื่อกี้เอาสามดอก ย่างมาอีกอันอยู่ข้างๆกันนั่นย่างผ่านไปแล้วล่ะ เห็นอีกสอง จุ่มนี่ห้าดอก นี่ ดอกกำลังงามๆเนี่ยแสดงว่าลี่หลายอยู่ได้นี่ ต้องเปิดใบใหม่หา ป๊าดทุกคน พอดอกนี่ เฮ็ดดอกเดียวโจดโปด อืม อยู่ดอกเดียวเฮ็ดโอดโปด มีลูกหน่อยๆนำ อืมอืมอืม อืม ลูกน้อยๆนำเนาะติดกัน แน่น เออนะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวเราจะไปตัดออกผ่า ย่างไปเรื่อยๆก็พ้ออีกพ้ออีกแล้ว นี่ อืม ดอกแน่นๆ ดอกแน่นๆ ให้เบิ่งให้เบิ่ง ที่เอานี่ปิด อันปกติใส่กระตาอันชาแนลมาเก็บเด้แต่ว่างวดนี้ใส่กระตากุชชี่เนาะสีแดง มันมีอันนี้ปิดไหม เพราะว่าจากอายฝรั่งฝรั่งมันผ่าน ก็เลยเอากับอันเอานี่ปิดไว้ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ ดีอยู่ เปิดใบใหม่ก่อน เห็นบ่ อาจสิตาลาย โอ้ย โอ้ยว่าแต่มันเห็ดอันนั้นมันบ่แม่มันเห็ดตาเบียตัวนี้ <laughs> อยากหัวเด้เห็ดตาเบีย กินบ่ได้ นี่นี่นี่อันนี้จังของแท้ ฮึ ดีอยู่ดีอยู่ นี่ของแท้นี่ของแท้ใช่ละ นี่ อยู่ใต้ไม้นี่ วังหันเห็ดตาเบีย อันนี้จังของแท้ พี่ ดอกกะงามขากะแข็ง โอ้ยนี่นี่จังของแท้ นี่เด้อจ้านี่เด้อ พี่ก็ได้เต็มตาแล้วเนาะจ้าสิให้เบิ่ง นี่ พี่ก็ได้ เต็มตาแล้วเบิ่งเนี่ย ดอกงามงาม คุณน่ะ เดี๋ยวพี่สิกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ทำนี่แล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวจังสิมาหาให้เบิ่งใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้า อันนี้บ่ได้ตัดขาเพราะว่า อันมันบ่มีคนถือกล่องให้เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะคลิปต่อไปเนาะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่จ้า